สวัสดีจ้าพี่น้องสุภูสุคนวันนี้มาพ้อกับแนนแน่เนาะจ้าแนนจะพามาตำบักหุ่งคือเก่าจ้ะพี่น้องแนนจะใส่พริกไปประมาณสิบเม็ดเนาะจ้ะสิบเอ็ด สิบหรือสิบเอ็ดเม็ดประมาณนี่แหละจ้ะแนนก็ใส่ชูรสไปนำเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแนนก็จะมาตำบักพริกก่อนจ้ะแนนก็จะมาใส่มะเขือเขือจ้ะพี่น้องมะเขือเทศจ้ะตำบักพริกแล้วก็ใส่มะเขือเทศเนาะจ้ะใส่มะเขือเทศใส่น้ำปลาร้าจ้ะพี่น้องน้ำปลาร้าปรุงรสเด้อจ้ะแนนใส่ไปสักประมาณสามช้อนสองช้อนน้อยๆพี่น้อง <laughs> น้ำปลาช้อนหนึ่งจ้ะจ้ะน้ำตาลทรายแนนมักกินเปรี้ยวหวานเนาะจ้ะแนนก็จะใส่น้ำตาลทรายไปประมาณช้อนหนึ่งก็ใส่มะนาวจ้ะก็ตำตำให้น้ำเข้ากันจ้ะพี่น้องหลังจากเราตำน้ำหุ่งเข้ากันแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเราก็จะมาตำอันใส่บักหุ่งลงไปเลยจ้ะครกแนนก็ยังน้อยคือเก่าพี่น้องจ้าอันแนนไปหาสั่งซื้อสองร้านแล้วจ้ะมันบ่มีเบิดจ้ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเพิ่นว่าของจะเข้าหรือบ่นะจ้ะเดี๋ยวเพิ่นจะบอกแนนอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะก็รอลุ้นต่อไปจ้ะพี่น้องจ้ะว่าจะได้ครกใหม่มาหรือบ่อันนี้ก็ตำบักหุ่งครกน้อยไปก่อนจ้ะเรียบร้อยจ้ะพี่น้องตำบักหุ่งครกน้อยฝีมือ Nanny Yummy จ้ะเสร็จเรียบร้อยจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องสุภูสุคนมาพ้อกับแนนอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ Hello everyone, welcome to Nanny Yummy Channel มื้อนี้แนนได้ตำบักหุ่งจ้าพี่น้องตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นมาสู่พี่น้องกินเนาะจ้าพี่น้องผักแนนก็มีหน่อยเดียวจ้ามื้อนี้บ่ถึงสิบโลเด้อจ้ามื้อนี้ผักมาพ้อกับแนนสายนิดนึงเนาะจ้าตอนนี้ก็อีกสิบนาทีจะสองทุ่มของอังกฤษก็ประมาณอีกสิบนาทีจะตีสองบ้านเฮาจ้ะมาเด้อมาเด้อมากินข้าวรอบเช้าของไทยบ้านเฮาจ้ะมามาพี่น้องมาแนนมาสายนิดนึงจ้ะมื้อนี้ยากหลายอย่างจ้ะหิวข้าวได้บัดนี้นะพี่น้องกินข้าวสายมื้อนี้ ตำบักหุ่งคือเผ็ดแท้ล่ะพี่น้อง มาเด้อจ้าทุกคน กินตำบักหุ่งนำแนนจ้ะ เป็นมื้อที่ยุ่งจ้ะพี่น้องมื้อนี้จักยุ่งอีหยังทั้งวัน <laughs> ไปหันไปนี่ไปหันวันนี้กลับบ้านมาค่ำพี่น้อง ไปซื้อของใช้ประจำสัปดาห์จ้ะพี่น้องไปซื้อหน้ากากอนามัยอยู่บูธพร้อมมื้อนี้ หมากดินไหม้พี่น้อง หมากดินไหม้หรือหมากลิ้นฟ้านั่นแหละจ้ะ กินสดๆเลยบ่ได้ลวกบ่ได้เผาบ่ได้หยังเลยจ้ะพี่น้อง สดๆเลยจ้ะ กินสดๆก็แซ่บๆพี่น้อง อยากกินตำบักหุ่งแก้เมื่อยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ เมื่อยตะล่อน <laughs> คนบ่มีเวียกเนาะพี่น้องมื้อนี้ ภารกิจตามล่าหาครกใหญ่พี่น้อง <laughs> ไปตะเวนเขาพ่อใหญ่สองล้านบ่มีจ้ะ สั่งพี่เขาเจ้าไว้แล้วล่ะจ้ะ อาทิตย์หน้าจักจะได้บ่ บ่ได้ก็กินตำบักหุ่งครกน้อยของแนนไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง จนกว่าจะได้ครกใหญ่มาพุ่นล่ะจ้ะ มัก ลิ้นฟ้ากินกับอันก้อยกับลาบเนาะพี่น้องเนาะ ก้อยกุ้งลาบปลาเด้เนาะ เผ็ดสะใจมากเลยพี่น้อง สมัยตะกี้นะจ๊ะ เลิกจาก ไปเที่ยวมาตีหนึ่งตีสองนี่ต้องแวะหากิน ร้านลาบเนาะพี่น้อง ร้านตำบักหุ่งตามอันหยังเกาะเขาเอิ้น เอ่อหยังเนาะ ที่มันเป็นหม้อๆนะพี่น้องแล้วก็มีเนื้อหมูเนื้อหยังมี ซีฟอกซีฟู้ดแล้วมีผักกันนะจ๊ะแล้วก็เอาไปจิ้มอ๋อ <laughs> จิ้มจุ่มเออ ตำบักหุ่งกินกับจิ้มจุ่มรอบดึกพี่น้องโอ้ย แซ่บ ตีสองตีสามนี่ กินตำบักหุ่งนึกถึงตอนเป็นสาวบัดนี้เอ้า ได้ตำบักหุ่งเผ็ดๆแนวนี่ส่างวะโลดพี่น้อง <laughs> อืม ป้า คือเผ็ดแท้เนาะมื้อนี้ ขนาดใส่น้ำตาลไปนำเด้พี่น้องนี่ คำเผ็ดก็หยุดกินยากยากพี่น้อง บ่เบิดก็บ่หยุดจ้ะ โอ้ย โอ้ยพริกสิบเม็ดยังเผ็ดปานนี้พี่น้องน้ำตาแตก ไอ้จังใดเจ้าคือเจ้าบางคนก็เจ้าคือกินเป็นร้อยเม็ดพุ่นพี่น้อง อืม เผ็ดแห้งจ้ะ ข่อยสิให้ซุมเจ้าเบิ่งจ้าจ้ะมื้อนี้ <laughs> บ่ได้ให้เสียใจปลาบปลื้มเสียใจหยังเด้อจ้ะ ให้เพราะเผ็ดพี่น้อง โอ้เผ็ด คลิปนี้แนนไปก่อนจ้ะพี่น้องจ๋าเผ็ดหลายจ้ะพี่น้อง น้ำตาแตก <laughs> น้ำตาแตกในจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณค่ะ Thank you everyone for watching. Bye.